สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมพบกันกับโอล่า arsenal ปืนใหญ่วันละเรื่องนะครับผมที่ The Notista Fan Page แล้วก็ทาง YouTube Channel ครับก็เป็นคลิปที่อยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสโมสร arsenal ให้กับแฟนๆได้ฟังกันนะฮะโดยที่ผมพยายามที่จะเล่าให้มันจบภายในคลิปเดียวแล้วก็ไม่เกินสิบนาทีนะครับก็จะได้เคลียร์หลายๆประเด็นที่หลายๆคนสงสัยสนใจแล้วก็ผมจะได้ลง detail ละเอียดทั้งหมดให้ทุกคนได้รับฟังกัน คลิปแรกของผมผมจะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการที่สโมสร arsenal กำลังมีการพยายามที่จะปรับปรุงโครงสร้างของสโมสรนะครับโดยจริงๆแล้วมันมีมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีแล้วล่ะแต่ว่าที่มันเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นกระแสอีกครั้งเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อ arsenal ประกาศว่าได้เลิกจ้างสตาฟของสโมสรจำนวนห้าสิบห้าคนด้วยกันเหตุผลเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นเพราะเรื่องของประสบปัญหาการเงินกับภาวะโควิดแล้วก็มันก็บานปลายไปตรงที่ว่านักเตะก็ไม่พอใจเพราะพวกเขาเพิ่งจะมีการลดค่าเหนื่อยเพื่อช่วยกับปัญหาตรงนี้กันอยู่นะครับแต่ว่าตรงนั้นยกไปก่อนแล้วกันสิ่งที่ผมจะพูดถึงคือว่าห้าสิบห้าคนที่โดนปลดไปเนี่ยมีสามคนครับที่ทำงานในตำแหน่งของฝ่ายสรรหานักเตะเข้ามาสู่ทีม arsenal แล้วก็มีหัวหน้าฝ่าย สรรหาระดับนานาชาติก็คือฟรานซิสกากิเกาผู้ค้นพบเชสฟาบริกัสเฮกตอร์เบยินแล้วก็รวมไปถึงกับ กราเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับเขาอยู่กับ arsenal มา ยี่สิบ กว่าปีครับแล้วก็โดนปลดไปเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงกับไบรอันแบ็กเดอร์มอตแล้วก็ปีเตอร์คลาร์กซึ่งทั้งสองคนเองก็อยู่กับทีมมานะฮะแล้วก็เป็นทั้งแมวมองภายในสโมสรแล้วก็เป็นทั้งผู้ที่สรรหานักเตะชุดเยาวชนกันด้วยก็คือง่ายๆคือว่าเป็นกลุ่มของนักเตะของเป็นกลุ่มของแมวมองนั่นเองนะครับทีนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่ามีการปลดเพียงแค่สามคนนะครับ arsenal ก็มีการเริ่มประกาศออกมากับการปลดบรรดาแมวมองของทีมอย่างไทกูดเด้นที่เพิ่งจะถูกดึงตัวเข้ามาก็ตามนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีตัวของสตีฟมอรัลนะฮะซึ่งเป็นแมวมองในชุดเยาวชนแล้วก็มีชื่อเสียงทีเดียวแล้วมันไม่ใช่แค่นี้นะครับณเวลานี้ครับเมื่อดูตาม list รายชื่อของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างโดยการ ปลดพวกแมวมองออกไปเนี่ยก็รวมๆเกือบจะสิบคนแล้วได้เหมือนกันนะครับปลดไปเราต้องมีการดึงตัวเข้ามาด้วยแล้วก็แต่ละคนที่ดึงตัวเข้ามาก็ถือว่าค่อนข้างมีคุณภาพทีเดียวแล้วที่น่าสนใจคือเป็นคนที่เป็นคนยุคใหม่ทั้งนั้นด้วยนะครับคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกับทางฝั่งของ arsenal แล้วทิศทางในการที่จะบริหารทีมให้เดินต่อไปกับแนวนแมว ระบบของแมวมองเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหลักๆเลยก็คือว่าตั้งแต่ที่ราอูซานีอีนั้นได้มีบทบาทกับการเป็นผู้บริหารเชิงปฏิบัติการให้กับสโมสร arsenal arsenal ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีอีวานกราซิดิตเป็นหัวเรือใหญ่ก่อนที่อีวานกราซิดิตนั้นจะย้ายไปสู่เอซีมิลานนะครับสโมสรก็เลยผลักดันให้ทั้งวินัยแล้วก็ราอูเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งคู่กันแต่ว่าวินัยนั้นจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการบริหารภายในสโมสรแต่ ตัว ราอูเนี่ยจะเน้นในเรื่องของ process เกี่ยวกับฟุตบอลมากกว่านะครับแล้วพอเขาเข้ามาสู่ตำแหน่งนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะวางรากฐานแนวโครงสร้างของตัวเองว่าสโมสร arsenal นั้นควรจะดำเนินไปในทิศทางไหนใน vision ของตัวเขาเองก่อนอื่นนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงก่อนว่าตัวของราอูซานยีนั้นเป็นผู้บริหารมาจากบาร์เซโลนาดังนั้นแนวทางของเขานั้นก็คงจะยึดกับบาร์ซ่าเข้ามาก่อนนั่นก็คือว่าจะไม่เน้นที่ตัวบุคคลจะเน้นที่ โครงสร้างของสโมสรเป็นหลักเขาก็เลยมีการเริ่มปรับปรุงโครงสร้างเป็นอันดับแรกนะครับเราจึงจะได้เห็นว่าบรรดาอดีตคนที่เคยทำงานกับสโมสร arsenal รุ่นเดอะรุ่นใหญ่ๆเนี่ยก็ค่อยๆออกจากสโมสร กันไปนะครับแล้วก็การที่ไปดึงตัวผู้อำนวยการเทคนิคสโมสรมาโดยมีชื่อว่าเอดูกาสปาซึ่งก็เคยเป็นอดีตนักเตะของ arsenal มาก่อนเมื่อก่อนเราจะจำเขาว่าเป็นชื่อว่าเอดูแต่ว่าพอเขากลับไปอยู่ที่บราซิลไปทำงานแล้วเนี่ยเขาใช้คำว่าเอดูกาสปาเพราะว่าจะจดจำมากกว่าคำว่าเอดูที่มันจะมีชื่อนี้เกลื่อนทั่วไปนะครับแล้วตัวของเอดูเนี่ยก่อนมาทำงานร่วมกับ arsenal ครับเขาได้รับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการเทคนิคของสโมสรโครินเธียตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากนั้นนะครับเขาก็มีส่วนร่วมที่ช่วยคาร์ลอส เครอสนะครับ จัดการบริหารบางอย่าง ตัวบางอย่างเนี่ยเพื่อให้ทีมไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบสี่ แล้วพอ สองพันสิบหก ครับเขาก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมทั่วไปในทีมชาติบราซิล แล้วก่อนที่จะถูกดึงตัวมาสู่ arsenal ในช่วงของขวบปีที่ผ่านมานะครับการทำงานของเขาที่บราซิลนั้นหลักๆเลยก็คือว่าเป็นคนที่ดูแลทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับแต่คงที่เป็นเรื่องของจุดเด่นตรงที่ว่าเมื่อทีมชาติบราซิลต้องการที่จะเรียกนักเตะมาเตะให้กับทีมชาติก็จะต้องส่งรายชื่อไปให้กับเอดูเป็นคนจัดการแล้วเอดูเองก็ต้องทำ contact เนี่ยนะครับทำเรื่องเนี่ยไปยังแต่ละสโมสรและทีมชาติบราซิลแต่ละคนก็คือตัว top top ทั้งนั้นดังนั้นเขาจึงได้มีความคุ้นเคยกับบรรดาทีมต่างๆที่เป็นทีมยักษ์ใหญ่ ในยุโรปได้รู้จักกับพวกทั้งฝ่ายติดต่อประสานงานเรื่องของผู้บริหาร connection ของเขาจึงค่อนข้างที่จะกว้างขวางทีเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเจ้าตัวนั้นเดินทางมา ที่ arsenal แล้วก็มารับบทบาทของการเป็นผู้อำนวยการเทคนิคของสโมสรนะครับเขาก็น่าจะมีโครงสร้างหรือว่าแนวทางของการจัดการ ที่จะดึงตัวนักเตะเข้ามาในระดับหนึ่งอยู่แล้วประกอบกับราอูซานีอีน่าจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นกับแนวทางก่อนที่จะมีการแต่งตั้งเกิดขึ้นเนี่ยนะก็คือคุยกันมามาสักข่าวออกมาประมาณสักสามเดือนได้ก่อนที่จะแต่งตั้งเอดูอย่างเป็นทางการนะครับแล้ว เขาน่าจะมีการทำการบ้านก่อนที่จะมีการเตรียมความพร้อมมาที่ arsenal พอสมควรเห็นได้ชัดว่าสิ่งหนึ่งที่เอดูมีก็คือว่าก่อนที่เขาวันที่เขาจะมารับตำแหน่งนะครับจริงๆเนี่ยเขาสามารถบินไปที่อเมริกาเพื่อไปร่วมซ้อมกับนักเตะของ arsenal ได้เลย แต่ไม่นะครับเขาตัดสินใจเดินทางจากบราซิลมาที่อังกฤษเพื่อมาพบกับทุกคนก่อน แล้วก็ร่วมเดินทางไปด้วยกัน นั่นหมายความว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะอยากทำงาน แล้วก็มีมีความรักที่จะทำงานให้กับสโมสร arsenal มากทีเดียวนะครับ และส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่สโมสรบาร์เซโลนาคุณจะเห็นว่าพวกเขาจะมีนักเตะเก่าๆเนี่ยวนเวียนไปทำงานให้ตลอด แล้วตั้งแต่ที่ราอูล ซันยาอีเข้ามาทำงานกับ arsenal เนี่ยเขาก็พยายามที่จะดึงพวกบรรดาอดีตนักเตะนะครับคนที่มีความเป็น arsenal ใน ดี เอ็น เอ เนี่ยเข้ามาร่วมทีม อย่างเช่น เอดูกัสปาคนนี้นะฮะมีลุงเบิร์กขึ้นมาเป็นทีมชุดใหญ่ด้วย แล้วก็ล่าสุดก็คือเป็นตัวของมิเกลเอเดต้าแน่นอนว่าพอแต่ละคนเนี่ยที่เคยทำงานให้กับ arsenal มาก่อน เคยเป็นนักเตะมาก่อน เขาจะมีแรงบันดาลใจนะครับมีแรงผลักดันที่ต้องการให้สโมสรเนี่ยเดินไปข้างหน้า ก็คือมีความทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับหลังจากนั้นครับพอเขาเข้ามาร่วมทีม arsenal เสร็จปุ๊บแน่นอนว่าเขาต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเกิดขึ้นเราจะได้ยินก่อนหน้านี้แล้วว่า arsenal เนี่ยได้มี เขาเรียกว่าเป็นแมวมองรุ่นใหม่ๆจากหลากหลายสโมสรเข้ามาสู่ทีมนะครับขณะเดียวกันแมวมองรุ่นเก่าๆอย่างสตีฟ มอร์โรที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากกับแมวมองในระดับเยาวชนที่ดึงนักเตะเข้ามาแล้วก็มีชื่อเสียงหลายๆคนเข้ามาร่วมทีมเนี่ยก็โดนอออกจากสโมสรซึ่งมันก็มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเรื่องของสัญญาทุกอย่างนะครับในทีมมันมีการปรับเปลี่ยนทั้งหมด หลักๆก็คือตรงที่ว่าด้วยความที่เอดูเนี่ยเคยทำงานกับทีมมาก่อนนะครับเขาก็คงจะมองเห็นบางสิ่งบางอย่างในสโมสรแหละที่มันดูแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันบกพร่องประกอบกับเมื่อเขาค้าแข่งกันกับ arsenal เนี่ยและไปผ่านไปตอนนี้ก็คือประมาณสิบสี่ สิบห้าปีได้แล้วดังนั้น ทุกอย่างมันก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปมันก็ต้องมีระบบหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องง่ายๆครับอย่างเรื่องเดี๋ยวนี้เรื่องของการซ้อมคุณจะเห็นว่าพวกเขาจะนำเอาเรื่องของวิดีโอในการซ้อมเนี่ยมาให้นักเตะดูมากขึ้นเพราะว่าคุณจะได้เห็นวิธีการยืนตำแหน่งวิธีการวิ่งของคุณนะว่าเวลาที่คุณมีบอลคุณไม่มีบอลเนี่ยคุณยืนยังไงแล้วก็เอามาประมวลผลแล้วก็วิเคราะห์ต่างๆซึ่ง มีหลากหลายสโมสรโดยเฉพาะโค้ชกุนซือยุคใหม่ๆนะครับเลือกใช้ในวิธีกันแบบนี้นะครับแล้วณเวลานี้เนี่ย arsenal เองก็มีผู้อำนวยการ อะคาเดมี่ของทีมก็คือเพอร์เมอร์เซอร์เคอร์ซึ่งแน่นอนแล้วว่าเพอร์เองก็เป็นกัปตันทีมของ arsenal มาก่อนด้วยดังนั้น การที่เขาอยู่กับทีมมานานเขาก็จะรู้ว่าปัญหาของ arsenal ระบบต่างๆเป็นยังไงแล้วเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับก็เลยมีการพูดคุยกับทั้งเอดูกับเมอร์เซอร์เคอร์เกิดขึ้นว่าทีมเนี่ยควรจะมีการปรับเปลี่ยนระบบอะไรต่างๆยังไงไหมเพื่อที่จะให้มีความสอดคล้องมากขึ้นกับการที่จะดึงตัวนักเตะหรือว่าคนที่เข้ามาใหม่ให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับดังนั้นกระบวนการของการปรับปรุงโครงสร้างตรงนี้มันก็เลยเกิดขึ้นมาในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีด้วยนะครับจนกระทั่งล่าสุดนะครับการที่ arsenal เองมีความใกล้ชิดกับตัวของเคียร์จูรับเชียนแล้วก็เป็นคนที่ผลักดัน ทั้งเซดริก โซเรสนะครับแล้วก็ดาบิดลุยส์รวมไปถึงล่าสุดก็คือเป็นตัวของวิลเลียนส์ให้มาอยู่กับ arsenal เขาเนี่ยมีชื่อเสียงตั้งแต่สมัยคาร์ลอสเตเบสนะครับผมฮาเวียร์มาชาลาโนตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนนู้นแล้วแต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็ เป็นแฟนบอล arsenal หลายๆครั้งที่พยายามที่จะมาเอาตัวเองเข้ามามีส่วนร่วมกับทีมแต่ว่าในยุคของอาร์เซน เวนเกอร์นั้นไม่นิยมที่จะเอเย่นให้เอเย่นนะครับผมเข้ามามีความสัมพันธ์กับนักเตะ ความสัมพันธ์มีความใกล้ชิดกับสโมสรมากเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นว่าในยุคของเวนเกอร์นี่คือเวนเกอร์เป็นคนที่ลุยดีลด้วยตัวเอง นะครับไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาอังเดรอาชาวินที่ชัดเจนมากนะครับว่าเวนเกอร์เนี่ยพยายามที่จะผลักดันดีลนี้ให้มันเกิดขึ้นถึงขั้นที่โทรไปคุยเจรจาสุดท้ายก็คือไปคุยกันกับอีวานกราซิดิตเพื่อที่จะให้เคาะตัวเลขออกมาเท่าที่สโมสรจะจ่ายได้หรือแม้แต่การดึงตัวเฟเดริกลุงเบิร์กนะครับเวนเกอร์เองก็นั่งดูลุงเบิร์กอยู่ทางโทรทัศน์กับการอุ่นเครื่องกับทีมชาติอังกฤษอยู่ เห็นว่านักเตะคนนี้มีแววมีหน่วยมีก้านก็เลยสั่งแมวมองให้ไปเช็คฟอร์มแล้วก็สั่งสโมสรให้ไปซื้อนักเตะเข้ามาซึ่งเวนเกอร์มีอิทธิพลในเรื่องของตรงนี้ค่อนข้างมากแต่ว่าการที่ทีมนั้นไม่ได้ไปคลุกคลีอยู่กับตัวของเอเจนต์มันก็มีข้อดีคือเราอาจจะได้นักเตะในราคาที่ที่ไม่แพงแต่ว่าขณะเดียวกันแล้ว ในยุคปัจจุบันนะครับมันมีการเปลี่ยนไปค่อนข้างมากในบริบทของการดึงตัวนักเตะเข้ามาเพราะว่านักเตะเองเนี่ยเมื่อคุณเริ่มมีชื่อเสียงถ้าคุณได้ไปอยู่ในเอเจนต์ที่ มีฝีมือมีชื่อเสียงเนี่ยคุณก็มีความเป็นไปได้ที่คุณจะย้ายไปสู่ทีมใหญ่ซึ่งมันก็มีเกิดขึ้นเรื่อยๆขณะที่ทีมแมวมองเองเนี่ยถึงแม้ว่า คุณจะเป็นแมวมองคุณจะการันตีว่านักเตะคนนี้มีความสามารถมีความเก่งจริงๆแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ไปดูแลนักเตะในเรื่องของตรงนั้นนะครับดังนั้นแล้วบางทีเนี่ยณเวลานี้เครือข่ายของพวกบรรดานักเตะต่างๆเนี่ย เอเจนต์เนี่ยอาจจะดูมี มี Impact มี power มากกว่ากับการที่เป็นตัวแมวมองด้วยซ้ำนะครับแมวมองก็คือเป็นเพียงแค่ไปดูส่องดูผลงานต่างๆแต่ว่าตัวของเอเจนต์นักเตะเนี่ยก็อาจจะ ต้องการช่วยในเรื่องของสัญญาให้นักเตะได้เล่นกับทีมใหญ่แต่ว่า ในตอนสุดท้ายของการจะเซ็นสัญญาหรือไม่เซ็นสัญญาซื้อหรือไม่ซื้อผมเชื่อว่า สโมสรเองก็ต้องมองเห็นคุณภาพของนักเตะเหล่านั้นถึงจะมีการเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมกันอีกด้วยนะครับณเวลานี้สิ่งที่ arsenal กำลังพยายามที่จะทำในบทบาทของเอดูกาสปาเพอร์มาเดสเคอร์แล้วก็ backup อย่างราอูซานยาอีคือพวกเขานั้นต้องการให้ arsenal เนี่ยกลับมาเล่นได้ เป็น arsenal ในยุค สองพัน คือกลับมาแย่งแชมป์ได้แต่ว่ามันก็คงจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานทีเดียวครับกว่าที่จะไปสู่เรื่องของตรงนั้นแต่สิ่งสำคัญคือว่าถ้ามีการปรับปรุงโครงสร้างบริบทของสโมสรได้เท่าไหร่นะครับคุณภาพที่มีเนี่ยมันก็อาจจะมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาในระยะหลังๆเอง arsenal นั้นค่อนข้างประสบความล้มเหลวกับการดึงนักเตะเข้ามาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นตัวของมุสตาฟีที่ใช้เงินไปสามสิบกว่าล้านปอนด์นะครับแล้วก็ หลายดีลนะครับผมแชร์วินโยอีก ตัวของยายาซานาโกอีกพวกนี้คือเป็นดีลที่ arsenal ไปดึงตัวมาแล้วปรากฏว่าแมวมองกับมองไม่เห็นถึงเรื่องของตัวคุณภาพแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวของเอเจนต์แล้วเนี่ยบางทีอาจจะมีการการันตีกับกับฟอร์มได้ในระดับหนึ่งก็คือมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งแล้วแต่ว่า สิ่งสำคัญของ arsenal คือว่าณเวลานี้เนี่ยการที่เอดูมาทำงานในตำแหน่งของตรงนี้นั้นเขาก็ต้องมีประสบการณ์แล้วก็มีมุมมองของเขาที่ดีในระดับหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการผลักดันให้กับสโมสร arsenal ไปข้างหน้าแล้วก็การที่เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยในทีมเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นการ วัดประสิทธิภาพของนักเตะได้มากขึ้นกว่าการที่จะใช้ระบบแมวมองเดิมๆแต่ว่า ของแบบนี้ผมมองว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องที่มันต้องควบคู่กันนะครับมันไม่ได้มีอะไรสักอันหนึ่งที่มันดีไปทั้งหมดแต่ว่า เวลาเท่านั้นครับที่จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าสิ่งที่ arsenal มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของสโมสรแบบนี้เนี่ยสุดท้ายทีมจะดีหรือไม่ดีได้ยังไง นะครับนี่ก็เป็นตัวเรื่องเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของ arsenal ที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ นะครับก็จริงๆในมุมมองของผมแล้วผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมคิดว่าถ้าเรามีการปรับปรุงมีการพัฒนาเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเดินไปข้างหน้าได้นี่คือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วแต่มันไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้เพียงแค่วันสองวัน นะครับมันคงต้องใช้เวลาด้วยแต่ว่ามองถึงโอกาสหรือว่าตรงนี้แล้วเนี่ยกับการที่ arsenal มีข่าวใกล้ชิดกับเคียร์จูดาเชียนนักเตะที่มีการพูดถึงก็น่าจะเข้ามาตอบโจทย์กับ arsenal ได้เป็นอย่างดีแหละว่ามีคุณภาพมากพอ นะครับก็แฟนบอล arsenal ทุกคนก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับนี่คือ โอล่า arsenal ปืนใหญ่วันละเรื่องสำหรับวันนี้นะครับผมพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องไหนติดตามกันได้แล้วกันครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมเพื่อนๆครับสิบสามนาทีจริงๆกะจะสักเจ็ดนาทีแต่ยาวเลยรอบนี้เหมือนกันก็คงจะประมาณนี้แหละสิบนิดๆทำนองนี้นะครับจะได้ฟังกับแต่ละเรื่อง ข้อมูลทั้งหมดอย่างเต็มอิ่มแล้วกันครับเวลาหมดแล้วครับผมไปก่อนครับผมกับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ